โอ้ย โอ้ยละน้อ ละว่าปีเอ๋ยปีเดือนใหญ่ สังคมไทยเฮาแปรเปลี่ยน ไผเดนอ ลาสิมา นอขับเคลื่อนให้ไทยก้าว อย่าเต้าคืนให้ไทยก้าว อย่าเต้าคืนว่าเดนอ โอ้ยโอ้ย ลานา บัดนี้ฟังเอาเด้อลุงป้าประชาชนน้อยใหญ่ สังคมไทยกำลังเจ็บป่วยไข้ไผเดสิปินปัว คนเฮามีแต่มั่วญาติแย่งกันกินเอาทรัพย์สินเงินทองย่องยี่ตีขาประชาชนกำลังบ้าหาทำแต่กรรมซัวคุกตารางกะบ่ยานเที่ยวเขาอยู่บ่เศร้าพอข่มขืนลูกเต้าเฮาโลดเบื่อมันหลายพอปานงัวปานควายบายไปพอดี หาศักดิ์ศรีบ่มีได้สังคมไทยกำลังเสื่อมศีลธรรมนอบ่ไกล สังฆเจ้ากะย้อนยานลูกกะบ่ได้ย่านพ่อแม่ของโตบ่ว่ายิ่งหรือซ้ายบอกสอนบ่มีใดแม่นไผนอสิมาแก่ดูแลละสี่ซองมาเด้อซุ่มพี่น้องมาแก่ละซอยกัน บ่ได้มีแต่เท่านั้นความเสื่อมทางสังคมค่านิยมทั้งหลายเปลี่ยนไปจนเบิดสิ้นของกินของเคยใส่อาหารไทยบ่หลิงลำฟังหมอลำบ่รู้เรื่อง หลงยองแต่สติงการแต่งโตกะซิ่งปะปล่อยเปื่อยโตใส่กางเกงเอวลอยปล่อยโซสะดือไว้พวกผู้ชายเห็นแล้วตาแป๋วน้ำลายเหียลืมหอดเมียอยู่บ้านตาจ้องซ่องแต่สาวครอบครัวเด้อกะแตกเล่าห่างยาเนาะปาหนีผัวกะไปมีเมีย มีเมียใหม่มาละนอนสอน อุทาหรณ์สอนให้คนไทยได้คิดหำ หาหนทางซอยแก้แผลหายสิพายหนี คันปล่อยไว้จั่งซี้สิมีแต่ฉิบหาย สิกลายเป็นสังคมเฟ้อฟ้อนนอนดัน คนฮักกันคราวกี้มีหยังกะปันแบ่ง ไผบ่มี ไผสิมีลาภก้อย กะยังป้อนละป้อนกัน บ่มีการกีดกันเกาะเกี่ยวกันดี สามัคคีกลมเกลียวเสี่ยวเก๋อกะเต็มบ้าน ไผมีงานกะตุ้มซุมกันดอกทุกฝ่าย ลังกันอยู่หลายหลายหลายหน่อยละซอยกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นบ่มีใบแดงแดง จ่ายค่าแฮงของเฮาจั่งสิไปทำให้ มันตกไกลแล้วเด้อป้า เอาเงินมาเป็นใหญ่ ขอแฮงไผคันบ่ได้ค่าจ้าง อย่าหวังเด้อ สิซอยกันขาว่างเดิม สิซอยกันหันไม้ไม้เอ้ย โอ้ย โอ้ย ลานา